พ่นใบครับพ่นใบ พ่นฐานแม่เหล็ก ไม่ใช่ใบครับหางเสือนี่ใบหางเสือ อันนี้ลมไม่มา ลมไม่มาครับหมดงาน ไม่หมุนเลย มีโครงการจะทำหลายตัวครับ เป็นสิบตัวนั่นแหละ มีพรรคพวก สั่งมาให้ทำ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำกันแล้ว ทีนี้ก็เรียกร้องกันมาครับก็จัดให้ไปครับ นะ ทีแรกก็สามตัวก่อนแล้วกัน งานทำมือช้าหน่อย เพราะนี่ตัดใบครับท่อ พี วี ซี หน้าสิบสองครับตัดเป็นรูปใบ เสร็จแล้วยังต้องมาดามด้วยเหล็กซิง ถ้าไม่ดามไม่ได้ครับน้ำหนักไม่ได้แล้วก็ความแข็งแรงไม่ได้ น้ำหนักไม่ได้ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ไม่ได้อยู่แล้ว จำเป็นต้องดาม ด้วยเหตุผลว่าหนึ่งเพิ่มความแข็งแรง สอง เพิ่มน้ำหนักใบเพื่อจะเอาชนะแรงต้านของแบตให้ได้ ถ้าชาร์จในระบบสิบสองโวลต์นะครับไปยี่สิบสี่ก็อาจจะไม่มีปัญหา เอา อ่าลมมาแล้วครับ ลมมาก็เริ่มหมุนครับ แต่รอบจะไม่ได้อะ รอบยังไม่ได้ ต้นไม้บังเยอะ ตัวทดสอบ ทำเป็นรูปมด อ่า